ท
เล่มหนึ่ง
โจทย์ปัญหาการบวกและการลบเศษส่วนและจำนวนคละ อ้อซื้อน่องไก่เศษ1/2กิโลกรัม ซื้อผักคะน้าเศษ3/10กิโลกรัม และซื้อกุ้งแห้งเศษ2/5กิโลกรัม สิ่งที่อ้อซื้อทั้ง3อย่างมีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัม ทำความเข้าใจโจทย์ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการซื้อน่องไก่ ผักคะน้า และกุ้งแห้ง 2. ซื้อน่องไก่เท่าไร ซื้อน่องไก่เศษ1/2กิโลกรัม 3. ซื้อผักคะน้าเท่าไร ซื้อผักคะน้าเศษ3/10กิโลกรัม 4. ซื้อกุ้งแห้งเท่าไร ซื้อกุ้งแห้งเศษ2/5กิโลกรัม 5. โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามสิ่งที่อ้อซื้อทั้ง3อย่างมีน้ำหนักรวมกันกี่กิโลกรัม วางแผน หาน้ำหนักของสิ่งที่ซื้อทั้ง3อย่างใช้วิธีบวก ลงมือทำ อ้อซื้อน่องไก่เศษ1/2กิโลกรัม ซื้อผักคะน้าเศษ3/10กิโลกรัม ซื้อกุ้งแห้งเศษ2/5กิโลกรัม สิ่งที่อ้อซื้อทั้ง3อย่างมีน้ำหนัก เศษ1/2บวกเศษ3/10บวกเศษ2/5กิโลกรัม ทำตัวส่วนให้เท่ากันนะครับ ทำตัวส่วนให้เท่ากับ10จะได้เท่ากับเศษ1คูณ5ส่วน2คูณ5บวกเศษ3ส่วน10บวกเศษ2คูณ2ส่วน5คูณ2เท่ากับเศษ5ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10บวกเศษ4ส่วน10เท่ากับเศษ5ส่วน10บวกเศษ3ส่วน10บวกเศษ4ส่วน10กิโลกรัม เศษ5บวกเศษ3บวกเศษ4เท่ากับ12จะได้เท่ากับเศษ12ส่วน10เศษ12ส่วน10เป็นเศษเกินทำให้เป็นจำนวนคละ จะได้เท่ากับเศษ10ส่วน10บวกเศษ2ส่วน10เท่ากับ1บวกเศษ2ส่วน10จะได้1เศษ2ส่วน10กิโลกรัม1เศษ2ส่วน10ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะครับ จะได้เท่ากับ1บวกเศษ2หารด้วย2ส่วน10หารด้วย2เท่ากับ1บวกเศษ1ส่วน5จะได้1เศษ1ส่วน5กิโลกรัม ตอบสิ่งที่อ้อซื้อทั้ง 3 อย่างมีน้ำหนักรวมกัน1เศษ1ส่วน5กิโลกรัม ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ ซื้อน่องไก่หนักครึ่งกิโลกรัม ผักคะน้าหนักไม่ถึงครึ่งกิโลกรัม และกุ้งแห้งหนักไม่ถึงครึ่งกิโลกรัม รวมสิ่งที่ซื้อทั้ง 3 อย่างหนักประมาณ 1 กิโลกรัม ดังนั้นคำตอบ1เศษ1ส่วน5สมเหตุสมผลนะครับ ตรวจคำตอบ ถ้านำน้ำหนักของผักคะน้ารวมกับกุ้งแห้ง แล้วนำไปลบออกจากผลลัพธ์ ต้องได้น้ำหนักเท่ากับน่องไก่1เศษ1ส่วน5ลบวงเล็บเปิด เศษ3ส่วน10บวกเศษ2ส่วน5วงเล็บปิด เท่ากับเศษ12ส่วน10ลบวงเล็บเปิดเศษ3ส่วน10บวกเศษ4ส่วน10วงเล็บปิด เท่ากับเศษ5ส่วน10ทำให้เป็นเศษส่วนอย่างต่ำเท่ากับเศษ1ส่วน2ซึ่งก็คือน้ำหนักของน่องไก่ที่ซื้อนั่นเองนะครับ แสดงว่าคำตอบถูกต้อง เชือกเส้นหนึ่งยาว8เศษ3ส่วน4เมตร ตัดไปใช้ครั้งแรก2เศษ1ส่วน8เมตร และตัดไปใช้ครั้งที่2อีก1เศษ1ส่วน2เมตร เหลือเชือกยาวเท่าไร ทำความเข้าใจโจทย์ 1. โจทย์ปัญหาข้อนี้มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร มีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับ มีเชือกจำนวนหนึ่งตัดไปใช้2ครั้ง 2. มีเชือกยาวเท่าไร มีเชือกยาว8เศษ3ส่วน4เมตร 3. ตัดไปใช้ครั้งแรกเท่าไร ตัดไปใช้ครั้งแรก2เศษ1ส่วน8เมตร 4. ตัดไปใช้ครั้งที่2อีกเท่าไร ตัดไปใช้ครั้งที่2อีก1เศษ1ส่วน2เมตร 5. โจทย์ถามอะไร โจทย์ถามเหลือเชือกยาวเท่าไร วางแผน มีเชือกเส้นหนึ่ง แล้วตัดไปใช้2ครั้ง หาความยาวของเชือกที่เหลือใช้วิธีลบนะครับ ลงมือทำ เชือกเส้นหนึ่งยาว8เศษ3ส่วน4เมตร ตัดไปใช้ครั้งแรก2เศษ1ส่วน8เมตร ตัดไปใช้ครั้งที่2อีก1เศษ1ส่วน2เมตร เหลือเชือกยาว8เศษ3ส่วน4ลบวงเล็บเปิด2เศษ1ส่วน8บวก1เศษ1ส่วน2วงเล็บปิด เมตร ทำในวงเล็บก่อนนะครับ จะได้เท่ากับ8เศษ3ส่วน4ลบ วงเล็บปีกกาเปิด วงเล็บเปิด2บวก1วงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิดเศษ1ส่วน8บวกเศษ1ส่วน2วงเล็บปิด วงเล็บปีกกาปิด เมตร เศษ1ส่วน8บวกเศษ1ส่วน2เท่ากับเศษ1ส่วน8บวกเศษ1คูณ4ส่วน2คูณ4เท่ากับเศษ1ส่วน8บวกเศษ4ส่วน8เท่ากับเศษ1บวกเศษ4ส่วน8จะได้เท่ากับ8เศษ3ส่วน4ลบ วงเล็บปีกกาเปิด3บวก วงเล็บเปิดเศษ1บวกเศษ4ส่วน8วงเล็บปิด วงเล็บปีกกาปิด เมตร จะได้เท่ากับ8เศษ3ส่วน4ลบ3เศษ5ส่วน8เมตร ต่อไปนำจำนวนนับลบจำนวนนับ เศษส่วนลบเศษส่วนนะครับ จะได้เท่ากับ วงเล็บเปิด8ลบ3วงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิดเศษ3ส่วน4ลบเศษ5ส่วน8วงเล็บปิด เมตร เศษ3ส่วน4ลบเศษ5ส่วน8เท่ากับเศษ3คูณ2ส่วน4คูณ2ลบเศษ5ส่วน8เท่ากับเศษ6ส่วน8ลบเศษ5ส่วน8จะได้เท่ากับเศษ6ลบเศษ5ส่วน8เท่ากับ5บวก วงเล็บเปิดเศษ6ลบเศษ5ส่วน8วงเล็บปิด เมตร จะได้เท่ากับ5เศษ1ส่วน8เมตร ตอบเหลือเชือกยาว5เศษ1ส่วน8เมตร ตรวจสอบความสมเหตุสมผลของคำตอบ เชือกยาวประมาณ9เมตร ตัดไปใช้ครั้งแรกประมาณ2เมตร และตัดไปใช้ครั้งที่2อีกประมาณ2เมตร จึงควรเหลือเชือกยาวประมาณ9ลบ วงเล็บเปิด2บวก2วงเล็บปิดเท่ากับ5เมตร ดังนั้นคำตอบ5เศษ1ส่วน8สมเหตุสมผลนะครับ ตรวจคำตอบ ถ้านำความยาวของเชือกที่ใช้ไป2ครั้งรวมกับผลลัพธ์ ต้องได้ความยาวของเชือกที่มีอยู่2เศษ1ส่วน8บวก1เศษ1ส่วน2บวก5เศษ1ส่วน8นำจำนวนนับบวกจำนวนนับ เศษส่วนบวกเศษส่วน จะได้เท่ากับวงเล็บเปิด2บวก1บวก5วงเล็บปิด บวกวงเล็บเปิดเศษ1ส่วน8บวกเศษ1ส่วน2บวกเศษ1ส่วน8วงเล็บปิด เท่ากับ8เศษ6ส่วน8ทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำจะได้เท่ากับ8เศษ3